เอย yo hello guys what's up dude สวัสดีเหล่าผู้ใช้คุณไสยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผม TONMAI จากช่องต้นไม้สตูดิโอกันอีก เช่นเคยนั่นเองนะครับทุกคนครับ และสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนนะครับมาหา spin ฟรีๆใช้กัน ซึ่งมันก็สามารถทำได้ทุกวันด้วยครับ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปนั่งรอโค้ดแล้วก็ไม่ต้องไปนั่งเติมเองด้วยนะครับ หลายๆคนเนี่ยก็ค่อนข้างรู้กันเยอะแล้วนะว่าไอ้ spin ฟรีเนี่ยมันหาได้จากไหนใช่ไหมครับ แต่บางคนก็อาจจะยังไม่รู้เทคนิคต่างๆเนาะผมก็เลยจะมาแชร์เทคนิคต่างๆนะครับในคลิปนี้ไปด้วยเลยสำหรับคนที่รู้แล้วว่า spin ฟรีเนี่ยมันหาจากไหนนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ย ผมจะบอกว่ามันได้จาก quest daily ครับ นี่เดี๋ยวผมจะ warp ให้ดูครับ คือ quest daily เนี่ยมันจะอยู่ตามหมู่บ้านทุกคน แล้วก็ หมู่บ้านตอนนี้นะครับ มันจะมีอยู่ 5 หมู่บ้าน ซึ่งสามารถเช็คได้จาก นี่เลยครับ mission เราเข้ามาใน mission เนี่ยเห็นไหมทุกคน มันจะมีหมู่บ้านเวล1 60 120 180 แล้วก็ 240 นะครับ อันเนี้ยคือเลเวลที่สามารถปลดล็อกเราสามารถไปหมู่บ้านนั้นๆได้ แล้วหมู่บ้านนั้นๆนะครับ ก็จะมี quest daily ซึ่งผมอยู่หมู่บ้านที่ 180 นะครับ อันนี้ ทีเนี้ยมันก็จะมี quest สีฟ้าครับ ซึ่งถ้าใครทำไปแล้วอะมันจะ cooldown 16 ชั่วโมง ซึ่งของผมก็เหลือ 4 ชั่วโมงนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยทำเนี่ย มันจะเป็นสีฟ้าครับ ก็สามารถมารับได้เลย spin ต่ำๆเนี่ย ตัวหนึ่งก็น่าจะได้อยู่ประมาณ 5 spin ถึง 10 spin นะครับ ถ้าทำครบทุกหมู่บ้านก็น่าจะได้เป็นร้อยเลยนะทุกคน อาจจะไม่ถึงครับ แต่ก็เกือบๆ แต่เกิน 50 แน่ๆนะ ผมคิดว่าน่าจะเกินครับ แล้วก็บางหมู่บ้านเนี่ยจะมี 1 จุดครับ บางหมู่บ้านก็จะมี 2 จุดนะทุกคน แต่ถ้าสังเกตดูเนี่ย หมู่บ้านนี้นะครับ จะมีแค่จุดเดียวเท่านั้นนะ เท่าที่เห็นนะครับทุกคน ยังไม่เห็นเพิ่มเติมเลย หรือมันแอบ แต่ผมคิดว่ามันไม่แอบนะ ก็ประมาณนี้ครับ ทีนี้ก็คือเราจะไปแต่ละหมู่บ้านได้ไงครับ ต้องบอกว่าถ้าทุกคนรู้ทางนะครับ ทุกคนสามารถไปเองได้เลยนะ แต่ว่าถ้าทุกคนไม่รู้ทางนะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยเข้า mission มา เลือกไปสักหมู่บ้านหนึ่งครับ แล้วก็เลือกมา1 quest ซึ่งผมเนี่ยก็จะ warp ไปหมู่บ้านแรก แล้วก็จะเลือกสัก quest หนึ่ง อ่ะนี่ครับเลือก quest นี้มา แล้วให้ทุกคนนะครับกด J warp ซึ่งบางทีเนี่ยมันก็ไปเกิดไม่ใกล้นะทุกคน โอกาสที่มันจะไปเกิดที่อยู่หมู่บ้านแรกเนี่ยประมาณ 80% อีก 20% นะครับ มันจะไปเกิดหมู่บ้านอื่น หรือว่าหมู่บ้านใกล้เคียง บางทีเราเจอหมู่บ้านเนี่ย เราไปปุ๊บ เฮ้ยทำไมพี่ครับ ผม warp แล้วทำไมมันไม่ไปหมู่บ้านหนึ่ง มันไปเจอหมู่บ้าน 2 3 4 มันเป็นเพราะว่า map มันเชื่อมกันหมดนะทุกคน แล้วมันก็ random ด้วยครับว่าไอจุดที่เราไปลงเนี่ย quest ของเราอ่ะมันอยู่ที่จุดไหนเนาะ ก็มาครับทุกคน มาดูกันว่าผมเนี่ยจะ warp ไปที่หมู่บ้านหนึ่งได้หรือเปล่าครับ หมู่บ้าน1ไหม นี่ครับทุกคนหมู่บ้าน1ก็แสดงว่าโชคดีครับเพราะว่า quest เนี่ยมันมาเกิดแถวๆหมู่บ้าน1พอดีนะ ถ้าทุกคนนะครับเจอหมู่บ้านแล้วอะ cancel เลยก็ได้ครับ หรือจะทำภารกิจให้สำเร็จก็ได้ ซึ่งผมก็ เลือกที่จะ cancel ครับ แล้วก็ เดินเข้าหมู่บ้านมา สำหรับหมู่บ้านแรกนะครับมันจะมี quest daily อยู่2 quest แล้วไอหมู่บ้านแรกเนี่ยก็ค่อนข้างให้ spin เยอะเลยครับ ผมไม่แน่ใจว่าไอตัวการ์ดหรือไอตัวนี้นะครับ มันให้ spin เยอะสุดแต่ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นการ์ด2ตัวนี่แหละทุกคนไม่รู้ว่าตัวไหนนะครับมันจะให้ quest เดียวเนี่ย10 spin เลย โอเคทีนี้ครับพอเราเคลียร์ daily หมู่บ้านแรกจบละ ทำไงต่อครับจริงๆเนี่ย กดหมู่บ้าน60เลือกมา1 quest แล้วก็ warp ก็ได้ใช่ไหม แต่อย่างที่บอกครับถ้าทุกคนเนี่ยรู้จุดอะ สามารถไปได้เลย ให้ทุกคนนะครับออกหลัง mission มา ทุกคนก็จะเจอกับปราสาทใช่ไหม แล้วก็ เนี่ยครับ หันขวาเราจะเห็นไอ้แท่งแหลมๆครับ เดินตามมันไปเลย นี่ทุกคนเห็นอะไรไหม เนี่ยครับมันก็จะมีหมู่บ้าน อยู่แถวๆนี้ ก็คือถ้ารู้ทางเนี่ยเดินเองได้เลยทุกคนแต่ผมก็รู้ทางเชื่อมแค่2หมู่บ้านครับ หมู่บ้าน2 3 4เนี่ย ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ อ่ะโอเคเราก็มาถึงแล้วนะครับสำหรับหมู่บ้านนี้นะครับผมเตือนทุกคนนิดนึง ก็คือ quest เนี่ยมันให้เอาระเบิดนะครับไปวางที่จุดที่มันกำหนด แต่ บางคนเนี่ยอาจจะทำไม่ผ่านสักทีเฮ้ยทำไมแบบผมตายครับทำไมผมเอาระเบิดไปแล้วแบบตายรัวๆเลย ผมเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นครับก็คือ trick เนี่ยให้ทุกคนนะครับรีบเก็บระเบิดมา กระโดดกด Q กด E อย่างนี้ครับไปเรื่อยๆคือเอาง่ายๆอ่ะเอาระเบิดมาวางให้เร็วที่สุดครับถ้าทุกคนนะครับวางช้าตายรัวๆแน่นอน ซึ่งผมเองเนี่ยก็โดนมาแล้วนะครับ อ่ะกระโดดกด Q กด E รัวๆเลยทุกคน นี่ก็เป็นทริคนะครับ เนี่ยระเบิดมันเนี่ยเห็นไหม ระเบิดอย่างเร็ว แล้วก็ เนี่ยครับต่อไปหมู่บ้านที่3ก็คือผมจะบอกว่าถ้าทุกคนนะครับเวล120อ่ะ ถ้าสมมติทำ1 2ไปแล้วใช่ปะแล้วหมู่บ้านที่3อ่ะก็กด J Warp ได้เลยครับโดยที่ไม่ต้องรับ quest เพราะว่ามันจะ warp ไปที่หมู่บ้านของเราครับ ก็คือหมู่บ้านเลเวลใกล้เคียงกับเรานั่นแหละ แต่กด warp ครั้งแรกอ่ะ มันก็จะ ไปโผล่หน้าล็อบบี้ก่อนครับ พอกดวาร์ปอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวมันก็ไปโผล่หมู่บ้านเองนะ เนี่ยอย่างเช่นผมเวล 240 ใช่ไหมครับ แต่ว่าผมเองเนี่ยยังทำภารกิจปลดล็อกเวล 240 ไม่ได้นะครับ ผมก็จะวาร์ปไปหมู่บ้านเวล 180 นี่ทุกคนดูนะ ปึ๊บ อ่ะ เห็นไหมครับ อันเนี้ยเป็นหมู่บ้าน 180 นะ แต่ถ้าทุกคนนะครับ จะไปหมู่บ้าน 240 เนี่ย ทุกคนจะต้องเคลียร์ quest เหลืองก่อน มันถึงจะวาร์ปไปได้ครับ ซึ่งผมยังไม่ได้เคลียร์นะ โอเค ผมก็จะไปหมู่บ้าน 120 แล้วกันนะครับ เลือกมา1 quest ครับ แล้วก็วาร์ปเลย พอวาร์ปมาปุ๊บ ลงใกล้หมู่บ้านไหมครับ โอเค ลงใกล้หมู่บ้านทุกคน เนี่ย อย่างที่บอกครับ จะเคลียร์ quest ให้จบก็ได้นะ แต่ผมขี้เกียจครับ ผมก็ cancel เลย แล้วก็มุ่งหน้าเข้าหมู่บ้านครับ สำหรับหมู่บ้านนี้นะครับ ก็จะมี2 daily เหมือนกันนะ นี่ครับ daily 1 แล้วก็ daily ที่2ครับ แล้วก็จะมีอีก trick หนึ่งครับทุกคน ก็คือตอนนี้ใช่ไหม ผมเนี่ยอยู่หมู่บ้านที่3นะครับ ผมจะไปหมู่บ้านที่4 ก็คือหมู่บ้านนี้ คือเราเองเนี่ยรู้อยู่แล้วนะครับว่าไอ้ quest เหลืองของเราเนี่ยมันอยู่หมู่บ้านไหนนะ เราก็แค่กด J Warp ครับ แต่อย่ารับ quest นะทุกคน โอเค ถ้ามันกดกลับมาล็อบบี้เนี่ยไม่เป็นไรครับ ก็กด J Warp กลับไปใหม่ อ่ะ เห็นไหม มันก็จะมาโผล่หมู่บ้าน 180 เลยครับ โดยที่ผมเนี่ยไม่ต้องไปนั่งหาเองนะ แล้วก็ไม่ต้องไปนั่งรับ quest แล้วก็วาร์ปด้วยครับ แต่ถ้าสมมุติผมเคลียร์ quest นี้เสร็จแล้วอะผมจะไม่วาร์ปมาที่นี่แล้วนะ ผมก็จะต้องวาร์ปไป 240 แทนครับ ก็เหมือนกันเลยนะ อยู่หมู่บ้านนี้แล้วใช่ปะ แล้วถ้าทุกคนอะจะไปหมู่บ้าน 240 อะก็คือสูงสุดเราไปได้ตรงนี้ใช่ไหม เราก็ไม่ต้องรับ quest ครับ เราก็กด J Warp ได้เลย มันก็จะไปหมู่บ้านสูงสุดที่เราไปได้ครับ อันนี้ก็เป็น trick เนาะทุกคน ก็เนี่ยแหละครับ วิธีในการหา spin แล้วก็เทคนิคนะทุกคน หลายๆคนเนี่ยก็หาหมู่บ้านไม่เจอนะครับ บางคนก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงกลับไปทำ daily เก่าๆได้ โอเคครับทุกคนสำหรับเทคนิคแล้วก็วิธีในการหา spin ฟรีนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลย ถ้าทุกคนชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับผมไปแล้วครับ บ๊ายบาย